ในเรื่องของการเดินหน้าตรวจสอบอุทยานราชภัฏของกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษานั้น เราจะไปพูดคุยนะครับกับคุณสิรวิชญ์ เสรีธิวัฒน์หรือว่าจ่านิวพร้อมกันครับ ตอนนี้คุณสิรวิชญ์อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสิรวิชญ์ครับ ทางกลุ่มนักศึกษาจะยังคงจัดกิจกรรม เพื่อเดินหน้าในการตรวจสอบโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏในช่วงปีใหม่อีกไหมครับ
ถ้าอันนี้ยังไม่มีการตกลงกันนะครับเนื่องจากว่าเราก็มี ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการที่ทาง สถานีตำรวจรถไฟธนบุรีเองก็จะแจ้งความฟ้องเรื่องการชุมนุมสาธารณะนะครับ จากกรณีวันที่7แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเราต้องประเมินเรื่องความพร้อมเราไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่จะรับมือยังไงอีกนะครับ ในรอบหน้านะครับ
ครับ
ถ้าเป็นการไปก็คงจะไม่ได้ไปกันแบบเชิงประกาศสาธารณะนะครับ แล้วผมคิดว่า ในตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สาธารณชนต้องช่วยกันตรวจสอบแล้วนะครับ ในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
ต่อจากนี้ถ้ามีการปลดล็อกในเรื่องของหมายเรียกต่างๆ แล้วทางกลุ่มนักศึกษาจะมีการรวมกลุ่มกันไปอีกครั้งไหมครับ
อันนี้ยังไม่ยืนยันแล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะรอดูท่าทีในการตรวจสอบต่างๆ แล้วก็ผมคิดว่า เราสำเร็จในแง่ที่ว่าสามารถทำให้ประชาชนเนี่ยออกมาตรวจสอบและตั้งคำถามกับกรณีนี้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนไปอาจจะมีการเพิ่มนะครับนี่ก็เป็นการเปลี่ยน ในการตรวจสอบประเด็นการทุจริตอื่นๆอีกนะครับ
ครับ ทีนี้สอบถามคุณสิรวิชญ์นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับออกมาระบุว่ากลุ่มนักศึกษานั้นไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบโครงการก่อสร้างอุทยานราชภัฏเพราะว่าไม่ใช่กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ผมคิดว่าในส่วนนี้นะครับคน ประวิตร วงษ์สุวรรณเองไม่เข้าใจนะครับ ว่าลักษณะปัจจุบันเนี่ยมัน เราอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมภาคประชาสังคมแล้วเนี่ยนะฮะทุกอย่างมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในโครงสร้าง สถาบันทางการเมืองเท่านั้นเนี่ยนะฮะ เราอาจจะ ในเรื่องนี้ก็แน่นอนเป็นหน้าที่ของพวกองค์กรตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันแต่ว่าในฐานะประชาชนที่รวมตัวเป็นภาคประชาสังคมเนี่ยก็ต้องมีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบ หรือตั้งคำถามตั้งประเด็นหรือแสดงออก ในประเด็นนี้ได้นะครับ
ครับ
ผมถือว่าไม่มีสิทธิ์มาผมเพื่อประวิตร วงษ์สุวรรณไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่านี่มัน เราก้าวข้ามผ่านนะครับ การมีส่วนร่วมทางการ อันนี้ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองซึ่งถือว่าเรามีสิทธิ์ที่เราจะทำได้นะครับ
ครับ ก็ยืนยันนะครับว่ากลุ่มนักศึกษาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในภาคประชาสังคมที่จะต้องมีส่วนร่วมกับทางการเมืองต่างๆรวมทั้งการตรวจสอบในประเด็นความไม่โปร่งใสในโครงการอุทยานราชภัฏด้วย
ครับ
ครับทีนี้คาดหวังกับผลของการตรวจสอบอย่างไรครับที่จะมีการประกาศผลออกมาในวันที่ 30 ธันวาคม 58 นี้หลังจากที่พลเอกประวิตรนะครับออกมาระบุว่าไม่ได้เป็นการสอบว่าใครผิดหรือว่าถูกแต่จะเป็นการตรวจสอบเฉพาะข้อเท็จจริงเท่านั้น
อันนี้ยิ่งมีพูดประเด็นเท่านั้นยิ่งทำให้เรายิ่งไม่เชื่อถือในประเด็น ในประเด็นการตรวจสอบเลยนะฮะถ้ามีคนผิดมีคนแสวงหาผลประโยชน์จากการในโครงการจัดสร้างราชภัฏจริงเนี่ย ต้องชี้ว่าเป็นความผิด ไม่ใช่ตรวจสอบว่ามีประเด็นเป็นประเด็นหรือไม่นะครับในฐานะที่ นะครับกระทรวงกลาโหมเองก็ออกตัวจะตรวจสอบก็ต้องสามารถชี้มูลได้ในกรณีถ้าเกิดมีใครทำผิดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแต่นี่ผมว่าเป็นท่าทีที่แปลกว่าเหตุใดเนี่ยทำไมคณะกรรมการไม่สามารถชี้ ว่าใครถูกใครผิดหรือชี้ว่าผิดวินัยหรือใครแสวงหาผลประโยชน์ไม่ชอบในโครงการ จัดสร้างอุทยานราชภัฏหรือเปล่าอันนี้ขอพูดเลยว่าผมไม่เชื่อตั้งแต่ตอนที่เขาพูดอย่างนี้แล้วนะฮะยิ่งผลออกมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ
ครับ มุมมองส่วนตัวต่อทางด้านของคณะกรรมการที่ทางด้านของประธานก็เป็นคนในกระทรวงกลาโหมเองตรงนี้มองยังไงครับ
ถ้าถือเป็นขั้นตอนเนี่ยก็อาจจะเป็นการตรวจสอบภายในก่อนของเขานะครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านขั้นกองทัพบก ตามที่ธีรชัยนาควณิชแถลงไปเมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วอาจจะเป็นการตรวจสอบภายในผมคิดว่าการตรวจสอบภายในเขาเนี่ยมันน่าจะสิ้นสุดกระบวนการได้แล้วตอนนี้มันต้องเข้าสู่การตรวจสอบ จากองค์กรอิสระจากและที่สำคัญคือจากประชาชนและภาคประชาสังคมอย่างเข้มข้นแล้วนะครับเพราะผมคิดว่า รัฐบาลเองก็เป็นรัฐบาลทหารนะครับแล้ว
ครับ
ซึ่งเราไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะให้กลไกตรวจสอบภายในที่เป็นของทหารเองรัฐบาลก็อยู่ในสภาวะการที่เป็นรัฐบาลทหารเนี่ยนะครับจะตรวจสอบได้อย่างแท้จริงครับ
กับมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการที่ทางด้านของกลุ่มคุณสุรวิทย์ไปหารือกับกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับมีข้อมูลว่าทางด้านของพลตรีธรรมนูญวิถีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนักศึกษาระหว่างจัดกิจกรรมดังกล่าวและไม่ได้เป็นผู้สั่งให้ตัดโบกี้รถไฟด้วยตรงนี้มองยังไงครับ
เดี๋ยวผมขอแยกเป็น2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับการตัดโบกี้รถไฟเนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเข้าไปสอบถามการรถไฟประเทศไทยว่าใครเป็นผู้ออกคำสั่งหรือปฏิบัติการนี้
ครับ
ในส่วนที่สองที่ธรรมนูญวิถีที่เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่9กาญจนบุรีเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนจริงเนี่ยนะครับแต่การควบคุมตัวกว่า10ชั่วโมง และการที่ขัดขวางการเดินทางเนี่ยถือว่าเป็นการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วนะครับ
ครับ
และไม่มีเหตุผลอันควรอะไรเลยนะครับที่จะต้องมาขัดขวางเราและเหตุผลเงื่อนไขต่างๆถ้าเกิดไม่มีปฏิบัติการที่บ้านโป่งเนี่ย การที่มวลชนฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาปะทะเนี่ยนะครับก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะสถานการณ์เหล่านี้เป็นสถานการณ์ที่เอื้อที่มันมาอยู่ในบริบทของ การที่ตระเตรียมมาทางฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีกองทัพไม่มีทหารตำรวจมาตรึงในบริเวณสถานีรถไฟอยู่จำนวนมากเนี่ย นะครับเรื่องที่จะรักษาความปลอดภัยก็ไม่จำเป็นเพียงแต่ว่าก็ไปเคลียร์กันที่ ตำรวจก็สามารถไปจัดการเข้าไปควบคุมดูแล ที่หัวหินได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาที่บ้านโป่งนะครับเรื่องในเหตุผลนี้ผมถือว่าไม่น่าเชื่อถือนะครับแล้วการควบคุมตัว10ชั่วโมงและ การขัดขวางการเดินทางเนี่ยอย่างนี้จะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือครับ
ครับแสดงว่าคุณสิรวิชญ์เชื่อว่ามีการเตรียมการวางแผนและตระเตรียมการไว้แล้วที่จะให้เกิดเหตุการณ์ที่บริเวณบ้านโป่งเพื่อที่ว่าเอื้อในการเหตุผลหลายๆอย่างนะครับทั้งการที่อยู่ใกล้ค่ายทหารด้วยตรงนี้แสดงว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่เชื่อได้ว่าจะก่อให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมเชื่อว่าเป็นการเตรียมการอยู่นะเพราะเราไม่ได้จุดมุ่งหมายของเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบ้านโป่ง
ครับ
นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่บ้านโป่งสามารถไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร นะครับ และเราไม่ได้พูดในขณะที่ผมประชาสัมพันธ์กิจกรรมเนี่ยเราไม่ได้พูดอะไรถึงเกี่ยวกับบ้านโป่งแต่ทำไม ลักษณะการเตรียมการของทหารแล้วก็มวลชนที่เห็นต่างด้วยเนี่ยสามารถมากันได้อย่างรวดเร็วและสามารถ
อืม
และสุดท้ายเนี่ยในสถานการณ์นั้นถูกเป็นข้ออ้างให้กับทางฝั่ง เจ้าหน้าที่นะครับในการขัดขวางนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นท่าทีที่แปลกนะครับและมีแนวโน้มที่ว่า น่าจะเป็นการจัดวางสถานการณ์ของทาง เจ้าหน้าที่ไว้นะครับ
ครับเอาละครับเบื้องต้นสอบถามในเรื่องของการเดินหน้าตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักดิ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโดยสรุปก็คือว่าก็ยังคงไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้สำหรับกลุ่มนักศึกษานะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นการจุดประเด็นให้สังคมหันมาสนใจตรวจสอบโครงการนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ครับขอบคุณคุณสิรวิชญ์
ครับ
เสรีธิวัฒน์หรือว่าจ่านิวเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ